สหรัฐอเมริกาหรือประเทศในฝั่งสหภาพยุโรปไม่ได้เป็นเมืองสวรรค์ไปเที่ยวปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บโอเคสนุกแต่ไปอยู่นานๆ นะฮะนานเข้านานเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือปัญหาที่ประธานาธิบดีของเขาเนี่ยหรือผู้นำของเขายังคงแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะเกิดความขัดแย้งกับรัสเซียคนในประเทศของเขาเองต้องหนีออกนอกประเทศเพราะเกรงว่าจะเกิดสงครามภายในประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เกียงผิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ3นิ้วฝันสลาย นะครับที่บอกว่าอยากจะไม่อยู่ออกจากประเทศไทยจะหนีออกจากประเทศไทยจะหนีไปอยู่ประเทศอื่นไปดูในเชิงปรากฏการณ์คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเขาพูดอย่างไร กับสหรัฐอเมริกาและเปรียบเทียบกับประเทศไทย
โอ้โห ในที่สุดก็กลับมาแล้วครับ Welcome back man
คิดถึงปะ
คิดถึงมาก ไม่ได้เจอกัน2
อ่ะ
เดือน
เออ2 เดือน
เป็นไงบ้างวะ ไปอยู่เล่าให้ฟังหน่อยไปอยู่ที่อเมริกามา2 เดือน
โอ้ยมึงถามกว้างว่ะ อ่ะ
เอาเป็นว่าดีใจไหมที่ได้กลับมาไทยก่อนอันดับแรก
ดีใจดิ
อ่า
ก่อนหน้านั้นอ่ะกูไม่ได้กลับอเมริกาประมาณ4 ปี
โอ้
แต่ว่า รอบล่าสุดที่กูกลับอเมริกาคือ กูพูดตรงๆเลยนะ
อือฮึ
กูว่าแม่งกูไม่มีความหวังกับประเทศกูละ
จริงเหรอวะ
ก่อนหน้าเนี้ยมีนิดนึง แต่ว่าตั้งแต่กูกลับไปเหมือนแบบ กูได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่กูแบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าล่าสุดตอนกูอยู่อเมริกากูยังเด็ก
อือฮึ
แล้วกูยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ่า
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าบ้านกูแม่งแย่ลง
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
ว่ามันก็ไม่ส่วนแหละ
อ่า
เพราะว่าอย่างผู้นำตอนนี้แล้วก็หลายๆเรื่องเรื่องการเมืองเรื่องค่าครองชีพก็แพง
อืม อ่าฮะ
อะไรก็แพงอย่างที่ไทยก็อะไรก็แพงขึ้นที่อเมริกาแม่งก็หลายๆเท่า
แพงกว่าเยอะ
ใช่แล้วก็ที่บ้านกูเอาง่ายๆ
โอ้
โจรก็เยอะขึ้น
โอ้
ค่าครองชีพก็แพงขึ้น
อือฮึ
กฎหมายก็เข้มขึ้นคนไร้บ้านก็เยอะขึ้นหลายๆเท่า
โอเค
แล้วก็เหมือนความยุติธรรมความเสรีที่แบบเป็นของอเมริกา freedom
โอเค
มันแทบจะไม่มีละอันนี้เราพูดถึงแคลิฟอร์เนียเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่า
โอเค
มันจะมีแคลิฟอร์เนียนิวยอร์ก
อือฮึ
แล้วก็รัฐอื่นที่แบบใหญ่ๆที่ดังๆอ่ะ
โอเค
ที่เราพูดถึงที่แบบมันจะเที่ยกว่าพวกรัฐกลางๆที่แบบอยู่เฉยๆแบบว่าพวกโคโลราโดพวกอลาบามาที่แบบอาจจะเป็น
อ่า อ่า
slow life
โอเค
ยัง ตรงนั้นอ่ะกูไม่เคยอยู่แต่ว่ากูก็รู้อยู่ว่ามันก็พอโอเคอยู่
อืมอืม
แต่กูว่าอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็แย่ไปทุกรัฐเพราะว่าอะไรมันก็ตามพวกนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียก็แย่ไอ้เหี้ยรัฐกลางแม่งก็แย่ตามเพราะมันจะมี
อืม อืม
governor มันจะมีผู้นำแต่ละรัฐ
แยกกันอีก
แยกกันอีกเอาเป็นว่ากูไม่มีความหวังกับประเทศกูแล้วมันไม่น่าอยู่บ้านกูอะ
เข้าใจนะก็เห็นข่าวเห็นอะไรเนาะผ่านทีวีก็เยอะ
เอางี้มันไม่มีอะไรที่บ้านกูที่ทำในไทยไม่ได้เผลอๆในไทยอาจจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะกว่าไทยเสรีกว่าน่าอยู่มาก
อืม
กูไม่เอ่ยชื่อนะแต่กูมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาอะเคยไปมาหลายประเทศแล้วเขาเป็นคนไทยนะ
โอเค อือฮึ
เขาพูดอังกฤษได้เขาพูดไทยได้เขาก็เก่งเขาก็ไปหลายหลายที่มาแล้วเขายังบอกอยู่ว่าประเทศไทยอ่ะน่าอยู่ที่สุดแล้ว
อืม อืม
เขาเคยไปอเมริกานะเขายังบอกเลยว่าโอ้โหอเมริกาแม่งไม่เหมือนอย่างที่คิดเลย
โอเค
ไม่เหมือนอย่างที่เห็นในโซเชียลที่เขาไป
อ๋อ ไปเห็นของจริงเออ
พวกยูทูบเบอร์ไปถ่ายหรือว่าคนพูดถึงหรือว่าที่เราเห็นในข่าวในสื่ออะไรเงี้ย
อือฮึ
เขายังเป็นคนไทยเขายังบอกเลยว่าประเทศไทยน่าอยู่สุดแล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
แต่พอไปถามคนอื่นพอไปเห็นในโซเชียลก็อ๋ออเมริกาเฮ้ยนู่นเฮ้ยนี่เฮ้ยคนอเมริกาเขาเก่งฝรั่งเขาเก่ง
อา
โอ้โหสิ่งที่กูเห็นในโซเชียลมันเป็นด้านแบบ
ไม่จริง
โลกสวย
อ๋อ
แต่พออยู่จริงคุณลองไปอยู่จริงๆ
ไม่ใช่เลย
แล้วเราไม่ได้พูดถึงคนไทยที่ไป work and travel ไปอยู่กับเอเจนซี่นะเพราะว่าส่วนมากคนไทยที่ไป
อืมๆ
work and travel เขาจะอยู่แต่กับคนไทย
อือฮึ
แล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยแล้วเขาก็จะอยู่รัฐแบบว่าพวกแบบกึ่งๆกลางๆที่แบบ
ครับ อาไม่ได้ดังมากอาเป็นปกติ
มัน slow life ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจากความคิดเห็นส่วนตัวนะเราว่าคุณไม่ได้ experience อเมริกาของจริงมันก็เหมือนกับฝรั่งที่ย้ายมาอยู่ไทยแล้วก็อยู่สุขุมวิทแล้วก็อยู่แต่ตรงนั้นอ่ะ
โอเค
หรือว่าอยู่พัทยา
อือฮึ
คือเขาอ่ะอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะ
ก็คือสังคมฝรั่งอะ
เขาไม่ได้สัมผัสไม่ได้เข้าถึงกับ culture ที่แท้จริงเขาไม่ได้เรียนรู้หรือว่ามีโอกาสได้เข้าถึงหรือว่าเรียนรู้กับสารบบที่ไทยจริงๆหรือว่า culture อะไรเงี้ย
อืม อาๆๆ
ที่อเมริกาก็เหมือนกัน
เข้าใจแล้ว
แต่อ่ะกูว่าถ้าลองไปอยู่จริงๆแล้วคุณก็จะคิดเหมือนกัน
เออ
แล้วคุณก็จะคิดถึงแล้วก็นึกถึงไทย
ขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหมที่แตงโมบอกว่าค่าครองชีพสูงเนี่ย
อ่ะ อืม
กูอยากให้ยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่าอะอย่างข้าวเนี่ยสมมุติมึงกินที่ไทยใช่ไหมมึงสั่ง
จานหนึ่ง 1,000
1,000เลยเหรอของไทยประมาณอะ60
ใช่
50
บ้านกูนะบ้านกูนะ
อะที่แคลิฟอร์เนียนะ 1,000เลยเหรอ
อ่ะ 1,000
แล้วอ่าวันหนึ่งใช้เท่าไรอะที่แตงโมกลับไปประสบการณ์ตรงเลย
60 ถึง 100 เหรียญ
3,000 4,000เลยเหรอ
ใช่แล้วอันนั้นมันไม่ใช่แบบเฮ้ยแต่ไม่นะเพราะว่าเงินเดือนก็ได้เยอะกว่าไม่
ไม่เกี่ยวใช่เปล่า
คือแม่งแพงจริงแม่งแพงจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจานหนึ่งแค่10
โอ้โฮ
เหรียญประมาณ200-300อันนั้นอะเข้าใจ
อา อา
เงินกูตั้ง1,100
โอ้โฮโคตรรวยอะ
ในไทยนี่แม่งอยู่ได้เป็น2-3 วันนะ 1,100อะ
เออใช่ๆโอ้โฮ จานละ 1,000
ขนาดคนอเมริกาแม่งยังเดือดร้อนตอนนี้ที่บ้านกูอ่ะคนแม่งย้ายออกจากรัฐแคลิฟอร์เนียไปรัฐอื่นที่แบบภาษีมันลดลงหรือว่าผู้นำรัฐนั้นก็พอแบบโอเคอยู่
อา โอเคเออค่าครองชีพลดนะ
แต่ ทุกรัฐเดี๋ยวแม่งจะพังทลายไปหมดแล้ว
กูเข้าใจแล้ว
เชื่อกูดิกูมั่นใจอีก5 ปี นอกจากเราเปลี่ยนผู้นำเป็น
โอ้โฮ
คนที่ไม่ใช่ไบเดน
<chuckles> โอเค
คนที่ดีกว่านั้นอ่ะ
เออนี่ถ้าสมมุติกูไปนี่กูโอ้โฮใช้เงินเยอะมากเลยนะ
กูพูดอย่างนี้เลยไม่น่าเที่ยวไปเที่ยวยุโรปก่อนหรือไม่ก็ไป
ถ้ามึงบอกว่า เอเชีย
ไอ้เรื่องนี้พูดยากนิดนึงจะบอกว่าจะยังพูดเหมือนเดิมว่าเอ้ยเราไปหาประสบการณ์ที่อเมริกาเพื่อที่จะฝึกภาษาไปหาเพื่อนใหม่หรือว่าไปหางาน
Japan ครับ อ่า
มันก็ได้แหละแต่ความเป็นจริงแล้วคุณต้องนึกถึงตั้งหลายอย่างเรื่องความปลอดภัยของคุณ
อืม อือฮึ
ที่อเมริกาก็ไม่ได้ปลอดภัยนะตอนนี้ค่าครองชีพคุณก็ต้องวางแผนให้ได้
อืม
คุณก็ต้องรู้ว่าวันเป็นวันคุณจะทำอะไรบ้างจะทำงานอะไร
อืม เออ
แล้วคุณก็ต้องมีเพื่อนด้วยไม่ใช่ว่าจะเดินโง่ๆแล้วแบบค่อยไปหาเพื่อนไปเที่ยวไม่ได้
อันตรายใช่ไหม
อันตราย แล้วก็คุณต้องนึกถึงคนแถวนั้นว่าเขานิสัยเขาอะไรยังไง
ชี อืม
ไม่ใช่ว่าเดินเดินอยู่แล้วไอ้มีคนไร้บ้านมาทักทายแล้วคิดว่าเอ้ยเขาก็ขอเงินหาเงินปุ๊บแม่งก็มาทืบเรา
เฮ้ย
แจ้งตำรวจก็ไม่มาก็มี
โอ้โหโอ้ร้ายแรงอยู่ร้ายแรงอยู่
บ้านกูแม่งคือคนเข้าใจว่าอเมริกานี่ดีแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างก็ดีขนาดในโซเชียลคนไทยยังไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยแบบอย่างสมมติมีประเด็นในไทยเขาจะแบบเอ้ยแต่ฝรั่งเขาก็ทำนะไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
ขอร้องกูขอร้องคนไทยทำถูกแล้ว อันนี้เป็นฝรั่งพูดเองนะ
อืม
คุณทำถูกแล้ว culture วัฒนธรรมของคุณทำถูกแล้ว
อืม
บางอย่างคุณอาจจะเห็นในโซเชียลแล้วว่าเห็นคนไทยทำกันแล้วก็ทำตามฝรั่ง
อืม
มันไม่ได้แปลว่ามันถูกต้องนะมารยาทความเคารพ
อืม
คนไทยนี่สุดยอดแล้วนะ
อืมเข้าใจเข้าใจตรงนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะ
คือฝรั่งนี่แม่งเป็นเอาเป็นว่าบ้านกูนะ เป็นประเทศที่แม่งความเคารพ วัฒนธรรม unity อ่ะคือมันไม่มีแบบเอางี้ถ้ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในไทยอ่ะ
อืม
แม้ว่าคุณจะคิดแบบไหนอยู่ฝั่งไหนคนไทยเขาช่วยเหลือกันถูกไหม
ใช่
มึงอาจจะเจอคนหนึ่งที่แม่ง ความคิดเห็นไม่เหมือนมึง
อืม
อาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับมึง
อ่าอ่า
อาจจะสนับสนุนฝั่งนี้
อ่า
อ่ะแต่ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมึงก็ไปช่วยเขา
อ่าเขาก็จะช่วยกัน
ก็คือ คนไทยด้วยกัน
Unity อ่า
คนไทยรักกัน
อ่า
อเมริกาไม่มีมีแต่ทะเลาะกันเอง
โอเคก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยรู้มาหลายอย่างนะ
จริง
ก็ดีแล้วจะได้แบบให้คนแบบมาศึกษาเนาะให้คนได้รู้
ตั้งแต่ซึ่งย้อนกลับไปคำถามมึงว่ากลับอเมริกาแล้วเป็นไงกูไม่มีความหวังกับประเทศกูแล้วกูจะพูดเหมือนเดิมเลยว่า กูอยู่ไทยดีสุดแล้วหรืออ่ะถ้ากูอยู่ไทยไม่ได้กูไม่ได้กลับบ้านหรอกกูก็จะไปที่อื่น
เหี้ย อืม เออ
ความเสรีความ freedom ไม่มีละ จะพูดอะไรแม่งก็โดนฟ้องกันหมด
อืม
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนคุณไป
อืมอืม
research ไปหาข้อมูลดีๆก่อนที่คุณจะทำอะไรสักอย่างแต่จะบอกให้นะว่าอเมริกาไม่น่าอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วอยู่ไทยอ่ะ เสรีกว่าปลอดภัยกว่า
อืม
คนไทยใจดีนิสัยดี
อืม
อันนี้กูพูดถึงส่วนมากนะ
อ่า
คนบ้านกูนะอเมริกาเนี่ยเดินเดินอยู่แล้วไปทักทายคนมั่วซั่วก็ไม่ได้
โอเคครับผมขอบคุณมากแตงโม
เราคงเห็น นะครับสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังลำบาก อัตราเงินเฟ้อกำลังสูงราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้น นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นแก๊ส ค่าครองชีพนะฮะสินค้าต่างๆพุ่งสูงขึ้นหมด สาเหตุที่พุ่งสูงขึ้นเพราะการบริหารที่ผิดพลาด นะครับปัญหาคือคดีลักวิ่งชิงปล้นเกิดขึ้นจำนวนมาก คนไร้บ้านเกิดขึ้นจำนวนมาก นะครับทำให้คนในสหรัฐอเมริกาเพ่นมายังประเทศไทยสังเกตให้ดีฮะที่ผ่านมาช่วงนี้ หลังจากโควิด -19 นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกาแห่เข้ามายังประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหคนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนาเมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่ 4 พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี 10-27 พฤศจิกาพบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ 12:30 น.ถึง 16:30 น.ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ 2,000 บาท ร่วมลงทะเบียนที่ LINE @วิหคนิวส์รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหคนิวส์
ความฝันของม็อบ3นิ้ว หลังจากสถานการณ์โควิด -19 เกิดขึ้นพอประเทศไทยล็อกดาวน์ก็ปลุกระดมทำคลิปวิดีโอมีการเคลื่อนไหว นะฮะไปฉีดวัคซีนในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเดินทาง ไปยังต่างประเทศชวนกันจะย้ายแผ่นดินย้ายประเทศออกไป ตอนนี้ สหรัฐอเมริกากำลังลำบาก ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส นะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีประเทศที่ใฝ่ฝันของม็อบ3นิ้วกำลังลำบาก เกิดการชุมนุมประท้วง ไม่ต้องแปลกใจนะ นักท่องเที่ยวแห่เดินทางมายังประเทศไทย เพราะเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำนะครับเงินเขา1บาทมาแลกในประเทศไทยอย่างน้อย30บาทถ้ามาจากอังกฤษก็60บาท นะครับจาก1บาทของเขานะครับที่สำคัญคือคนไร้บ้านของใครมีไหมมีแต่น้อยเราแก้ปัญหาไปเยอะมาก นะครับที่สำคัญคือสภาวะเศรษฐกิจของไทยดีกว่าเขามากและตอนนี้ที่บอกเศรษฐกิจไทยไม่ดีเศรษฐกิจไทยไม่ดี รายได้หลักของไทยมาจากการท่องเที่ยว สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันจึงดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวมากกว่า73ล้านคน มุ่งหน้าเข้ามายังประเทศไทยสาเหตุหลักๆเลย คือสภาวะเศรษฐกิจและสงคราม นะครับ ฝันก่อนเนี่ยของ3นิ้วกำลังสลาย นะครับ เห็นไหมฮะถ้าเราเข้าใจหลักการบริหารจัดการหลักการบริหารยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย ผลของมันจะเห็นชัดเจน ว่าสหรัฐอเมริกาหรือประเทศในฝั่งสหภาพยุโรปไม่ได้เป็นเมืองสวรรค์ไปเที่ยวปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บโอเคสนุกแต่ไปอยู่นานๆ นะฮะนานเข้านานเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือปัญหาที่ประธานาธิบดีของเขาเนี่ยหรือผู้นำของเขายังคงแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะเกิดความขัดแย้งกับรัสเซียคนในประเทศของเขาเองต้องหนีออกนอกประเทศเพราะเกรงว่าจะเกิดสงครามภายในประเทศ ค่าไฟฟ้าน้ำประปาพุ่งสูงขึ้นบางประเทศต้องเปิดให้ใช้บางเวลาปิดในบางเวลาสถานการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นคนไร้บ้านคือคนไม่มีที่อยู่เนี่ย กำลังเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนฮะ ยิ่ง อายุมากขึ้นมนุษย์เราก็ยิ่งฉลาดขึ้นนะเด็กที่เกิดมาใหม่โดยธรรมชาตินะก็ต้องใช้การเรียนรู้การศึกษาสิ่งที่จะสอนสิ่งที่จะเข้าใจให้คนเหล่านั้นทราบก็คือบทเรียนในชีวิตและการศึกษา นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ